แม้จะจบเกมด้วยการนำเป็นจ่าฝูงเดียวๆเหนือแมนซิตี้หนึ่งแต้มแต่ด้วยผลงานการทำได้เพียงออกไปเสมอน้องใหม่อย่างเบรนท์ฟอร์ด สามสาม ก็ต้องบอกว่าน่าผิดหวังแหละครับและว่าแล้ววันนี้ขอบสนามของเราจะพาไปเก็บตกประเด็นเด็ดสำคัญพร้อมหาเหตุผลกันว่าทำไมแมตช์นี้ลิเวอร์พูลถึงเก็บไปได้เพียงแค่หนึ่งแต้มทั้งๆที่ชื่อชั้นดูดีกว่าตั้งเยอะครับ เริ่มกันจากเกมรับที่แย่ยกแผงเลยครับถือเป็นวันที่เกมรับหงส์แดงเล่นได้แย่ที่สุดนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลใหม่มาเลยนะครับพวกเขาปล่อยให้เบรนท์ฟอร์ดสร้างโอกาสยิงได้ถึง สิบสอง ครั้งและเข้ามาสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งโดยอาวุธสำคัญของเบรนท์ฟอร์ดนัดนี้ก็คือลูกครอสนั่นเองครับที่เอาชนะเกมรับของลิเวอร์พูลได้ตลอดทั้งเกมเลยขนาดคู่เซนเตอร์แบ็กที่มีจุดเด่นในด้านนี้ของหงส์แดงอย่างเฟอร์จิลฟานไดและเชอัลมาติปที่เปรียบเสมือนหอคอยคู่ยังเอากันไม่อยู่โดยบิ๊กเวิร์ชนะครับมีสถิติการชนะลูกโหม่งต่ำอย่างน่าใจหายจากมาตรฐานเดิมของเขาโดยทำได้เพียงแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในขณะที่มาติปครับห่วยที่สุดในแผงเกมรับครับมีสถิติเอาชนะลูกโหม่งเพียงแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาที่เทรนต์นะครับถูกพูดถึงในจังหวะสองประตูท้ายที่เสียโดยลูกที่สองพอให้อภัยได้ครับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเองครอสบอลข้ามหัวเซนเตอร์เลยมาที่เสาสองก็มีผู้เล่นถึงสามคนที่เข้ามาเบียดชิงพื้นที่กับเทรนต์จนเก็บบอลไปทำประตูได้ก็ตั้งสามคนนะนะใครจะไปเอาอยู่ใช่ไหมส่วนจังหวะลูกสามครับโดนครอสเข้ามาแบบเดิมเป็นเทรนต์ที่พยายามขึ้น take กับอีวานโทนี่ครับถึงแม้ว่าจะไม่เจอบอลทั้งคู่ก่อนจะโดนแนวรุกของเบรนท์ฟอร์ดอีกคนเก็บบอลไปทำประตูตีเสมอแต่ว่าถ้าหากจังหวะนี้เนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเทรนต์ที่ทุกคนรู้กันว่าไม่ชำนาญเรื่องเกมรับสามารถมงเคลียร์ในจังหวะนี้สักลูกได้พวกเขาก็อาจจะรอดจากการโดนตีเสมอได้เหมือนกันแต่ในหนึ่งก็ต้องมองว่าเมื่อทุกคนรู้ว่าเทรนต์เกมรับไม่ดีอยู่แล้วโดนรุมขนาดนี้ทำไมแทบไม่มีใครมาช่วยรองพี่เทนเลยล่ะครับส่วนแนวรับคนสุดท้ายครับแอนดรูโรเบอร์สันไม่ใช่วันของเขาเช่นกันครับแย่ทั้งเกมรับและเกมรุกสามประตูที่โดนวันนี้เกิดจากการครอสจากพื้นที่แบ็กซ้ายของเขาข้ามไปตกที่เสาสองของอีกฟากทุกลูกต้องบอกตามตรงว่าร็อบโบนัดนี้ดูยืนห่างๆและปล่อยคู่แข่งเปิดบอลเข้ามาง่ายเกินไปหน่อยครับและนี่ดูเหมือนเป็นการที่เบรนท์ฟอร์ดจะเปิดแผลกับหงแดงให้ทีมอื่นได้เห็นเหมือนกันนะครับกับอาวุธการโยนบอลข้ามหัวเซนเตอร์ลิเวอร์พูลเพื่อไปเล่นงานที่เสาสองถือเป็นเรื่องที่เจอร์เก้นคล็อปต้องเร่งแก้ไขโดยด่วนและถือเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อด้วยครับว่าเมื่อพวกเขาเสียถึงสามประตูให้กับทีมน้องใหม่ทั้งที่ที่แผงหลังวันนี้คือตัวจริงครบเซตเลยนะครับประเด็นสำคัญต่อมาครับคือการที่พวกเขาปิดเกมไม่ได้นั่นเองหลังจากทำประตูออกนำ สามสอง ในช่วงนาทีที่ หกสิบเจ็ด จากการยิงไกลเป็นฉลับของเคอร์ติสโจนจากนั้นลิเวอร์พูลก็ได้โอกาสแบบจะๆอีกสองครั้งครับโดยที่สำคัญที่สุดคือการหลุดเดี่ยวของโมฮาเหม็ดซาลาห์ชายผู้ทำประตูลูกก่อนหน้าพร้อมทำสถิติเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่ยิงครบหนึ่งร้อยประตูไวที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับแต่มาคราวนี้ครับเจ้าตัวนะครับก่อนหน้านี้หลุดทีไรเนี่ยก็ยิงสวนตัวตลอดแต่ครั้งนี้เลือกจะชิปครับแล้วก็ดันแรงเกินไปจนข้ามคานออกไปจากที่น่าจะนำเป็น สี่สอง เท่ากับว่าปิดกล่องไม่ได้กลายเป็นว่ามันโดนตีเสมอ สามสาม ซะอย่างนั้นในส่วนของซาดิโอมาเน่ก็มีจังหวะยิงที่ดีในช่วงท้ายเกมเช่นกันนะครับแต่ก็จบไม่ได้ฟอร์มวันนี้ไม่ต่างจากวันก่อนๆครับก็ค่อนข้างแย่เลยนะครับสั้นๆเลยกับการอธิบายฟอร์มของมาเน่ตลอดซีซั่นนี้สำหรับปัญหาอื่นๆของลิเวอร์พูลก็มีอย่างการตัดสินใจเปลี่ยนตัวผิดพลาดของคล็อปครับที่ปกติหากนำเพียงลูกเดียวเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตัวที่เกมรับดีกว่าลงไปแทนเสมอหรือเพิ่มความหนาแน่นในแดนกลางแต่มาวันนี้น่าประหลาดใจเหมือนกันนะครับที่เขากล้าลองเปลี่ยนเอาฟิมิโน่ลงมาแทนโจนส์และเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วครับคล็อปอธิบายเรื่องนี้ได้อยู่นะครับคล็อปบอกว่าเมื่อบอลเนี่ยมันเป็น direct football จากการโจมตีของคู่แข่งเขาพยายามที่จะเพิ่มตัวรุกในการสวนกลับและทำประตูครับก็เลยทำให้เขาต้องปรับกองกลางที่บอลมันไม่ได้อยู่ตรงกลางมันไม่มีการครองบอลแล้วมันคือบอลจากหน้าไปหลังมันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจเอากองกลางสองคนมายืนต่ำลงครับแล้วก็เพิ่มตัวรุกอย่างฟิมิโน่เพื่อค้ำในแดนหน้ากองกลางสองคนก็จะมีพื้นที่ในการปัดกวาดเช็ดถู cover พื้นที่ริมเส้นนั่นแหละครับแต่สุดท้ายท้ายสุดมันก็ไม่ส่งผลที่ดีออกมาเลยครับข้อสุดท้ายที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับสำคัญมากกว่าข้อไหนๆเลยคือเบรนท์ฟอร์ดเล่นดีมากครับ ต้องขอออกปากชมโทมัสแฟรงค์เลยนะครับเป็นกุนซือที่วางแท็กติกรับมือพร้อมกับโจมตีใส่ลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีรวมถึงนักเตะในทีมเบรนท์ฟอร์ดทั้งทีมทุ่มเทและก็เล่นได้อย่างน่าประทับใจมากๆนะครับทั้งการ press จนหงแดงเนี่ยขึ้นบอลลำบากมากรวมถึงจังหวะสวนกลับที่น่ากลัวการ cross ที่เข้าจุดตลอดเวลาเล่นงานคู่กองหลังอย่างฟานไดและมาติบซะหัวหมุนไหนจะมีลูกสูตรที่เป็นที่มาของประตูออกนำอีกนะครับพวกเขาเล่นกันน้อยจังหวะมากแต่ประสิทธิภาพร้ายกาจมากๆนะครับจบเกมลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงไปสิบหกครั้งเป็นจังหวะจะจะสี่ครั้งและสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษสามสิบสามครั้งขณะที่เบรนท์ฟอร์ดครับมีโอกาสยิงสิบสองครั้งเป็นจังหวะจะจะสามครั้งสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษยี่สิบเอ็ดครั้งเห็นไหมครับว่ามันไม่ห่างกันเลยนะครับสกอร์เสมอเนี่ยบางทีก็แลดูจะเป็นอะไรที่แฟร์มากๆแล้วสำหรับเกมนี้หลังจากจบเกมก็ได้แต่ตั้งคำถามครับว่านี่เหรอคือทีมที่จบอันดับสี่จากแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่แล้วครับทำไมมันเก่งขนาดนี้วะเนี่ยและนี่คือประเด็นเก็บตกทั้งหมดหลังเกมหงแดงนำจ่าฝูงแบบเซ็งๆครับทำได้เพียงเสมอกับน้องใหม่สุดท้ายนี้ครับชาวเดอะค็อปคงทำได้แค่วางความเสียดายเอาไว้และเชิดหน้าเพื่อรอไปแก้ตัวอีกครั้งในศึกบิ๊กแมตช์ที่โคตรสำคัญเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์หน้ากันนะครับมันแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ขอบสนามด้วยนะครับ